อ้อมอีกปากอ้อมอีก
ล่วงหนึ่ง
เฮ้ยโก้โดนว่ะพี่
สนใจสนใจครับสนใจ
โอ้ยเอาไปด้วย
สนใจครับสนใจ
ไม่ต้องชุบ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 
เหลือน้อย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 
ไปพอแล้วพี่เอง
หน่อยได้ไหม
ห้าพยัคฆ์ยังมีคนเหม่ออยู่นะคะ
มือช่างมัน
ถ่ายรูปกันครับ
ปล่อยมันเลยปล่อยมันเลยตัวนั้น ตัวฟรีมีก็ไม่มีประโยชน์
แต่เดี๋ยวเขาร้องไห้นะครับถ้าเขาไม่เล่น
โอ้ยซาโจ้มาแล้วว่ะ
มาแล้วมาแล้วฟังโทรศัพท์
ฝนไม่ตกครับฝนไม่ตก
ไม่มีคนโทรเข้าหรือเปล่า
โทรตามเหรอ
คนข้างนอกเขาจะคือซาโจ้จะบอกว่าซาโจ้ไปกับฝนว่างั้น
ได้ถึง4 ทุ่ม
อะไรนะพี่
ซาโจ้ไปกับฝนว่างั้น
ใช่
คือ
ผมอาจจะเล่นแบบหูดับๆนะครับแบบไม่ค่อยได้ยินใคร
ใคร
ผมอะเพราะว่าเน็ตมันแบบดึงที่หูดับไปเลย
โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไร
แล้วก็เรื่องพรุ่งนี้ผมลา
โอเค
โอเคพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
ฟังเนาะ
พร้อมครับ
ครับ
โอเคครับ เรื่องกฎการอุ้มคนขออนุญาตอธิบายเพิ่มนะครับ คือถ้าอุ้มแล้วสวนทุกกรณีนะคะ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจขออนุญาตตัดสินเป็นเคส by เคสนะคะจะให้เชิญออกหรือยังไงเดี๋ยวกรรมการเข้ามาไกล่ทีแต่ว่าห้ามตอบโต้ทุกกรณีเหมือนเดิมนะคะ ห้ามต่อย ห้ามฟาดเด็ดขาด ยกเว้นที่จะวางศพก่อนนะครับ
ในบัญชีมีอยู่45 บาท
แฟชั่นห้ามใส่ทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าใส่อยู่แนะนำว่าให้ถอดออกรองเท้าถ้าไม่แน่ใจว่าเป็นคู่ที่สภากำหนดอนุญาตให้ถอดรองเท้าเล่นได้นะครับ แล้วก็ขอบสนามไม่อนุญาตให้ปีนขึ้นไปชุบเพื่อนปั๊ม AED หรือปั๊มเพนห้ามเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ระวังการตกแมปนะครับ
พรุ่งนี้คนน้อยแน่เลยว่ะ
มันจะมีขอบสีเหลืองอยู่ตรงนั้นนะคะ
โอ้โห
มันจะมีปัญหา
ได้ลุ้น
แนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงขอบ
45 บาทพี่ตัก
ในกรณีที่มีอาวุธสอง
ที่ใครนะ
ไม่อนุญาตให้กดเพื่อสลับอาวุธทุกกรณีนะครับ
ก็ใช่
หากจบไฟ
จริง
ให้ปล่อยเพื่อนไว้ที่พื้นไม่ต้องอุ้มนะคะแต่แอดมินจะรีให้ ปุ่มปล้นเราเปลี่ยนจากปุ่ม G เป็นปุ่ม K นะครับหวังว่าทุกคนจะไม่กดไปโดนนะครับ ตอนนี้ขอให้ทุกคนถอดรองเท้าคนละ2ทีเพื่อเคลียร์ emote แล้วก็ control 1ทีครับ
สตรีมเมอร์หน้าใหม่
control 1ทีนะครับ
เจอกัน training เหรอ
ลุกนั่ง โอเค เคลียร์รีโมท
หนึ่งทีเป็น
ผมทำตาม
มีใครที่
ไม่มีใครได้ยินผม
กดอีกที
ได้ยิน
มีใคร
ตีได้ครับสบายตีได้
ผมไม่รู้ว่าเฮียกับพี่ชมพูดอะไรหรือเปล่า
ไม่ มีนะครับ โอเคครับ
อ๋อป่าพูดถึงว่าพรุ่งนี้คนน้อย
เตรียมพร้อมกันเริ่มไฟนะครับ
ครับโอเลย
เอาดีแค่กับมาดิ
เอาพี่ดีเคเป็นตัวบูทไงพี่
เอาดีเคไว้หลังป้ายไหม
โอ้โดนปาดคนแรกเลยชัวร์
ไม่
ห้าพยัคฆ์ถ้าพร้อมแล้วบอกทะเบียนด้วยนะคะ
เอาไว้หลังป้ายก็ได้ครับแล้วแบบเผื่อต้องมาตอนไหนก็
ไม่รอรอจนกว่า
พี่เราวิ่งชน
ไม่เป็นไรครับเราสามารถ
เดินชนได้ปะ
จนถึง4 ทุ่ม
วิ่งชนไปเลยได้ไหม
เดินชนเหมือนเดิม
ไม่แล้วรอเขาเข้าเหรอครับ
ก็เดินไปเนี่ยจนใกล้ๆแล้วค่อยวิ่ง แค่เราคือวิ่งไปปุ๊บมันชอบแบบวิ่ง
แตก
ทะลุตัวทิ่มอ่ะเออ
เอ้ยถ้าเราหันหน้าไปทางนู้นเราจะตุยตอนชุบ
ใช่โหวันนี้ผิดแผนนะ
คือต้องวิ่งขวานะวิ่งขวาเราจะ
ต้องหันหน้าต้องหันหน้าหาไปนี่ใช่ไหม
หันหน้าหาฝั่งเราอ่ะ
ถึงจะรอด
ถ้าเราจะเอาชิดบูทจริงๆก็คือต้อง
วิ่งช้อนหลังเขาไปดิ
วิ่งขวาแล้วก็ช้อนหลังครับ
โอเค
ใช่ไหมครับพี่ดอน
ไม้เปิดเดิน
นะ
ถ้าพร้อมก็คือไม้เปิดเดินนำก็คือค่อยๆเดินไปจนถึงตัวเคอ่ะเขามันก็จะใกล้กันพอดีแล้วก็ใส่เลย ใส่นัวครัวซอง
อะไรนะพี่
ไอจีวาร์ปอ่ะ
13ป่ะ
ใส่มือก่อนเลยไหมเนี่ย
โอเคประมาณ
เมื่ออยู่ก่อน
อย่า
พี่ดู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 
ว่า
พี่ดูพี่ดู
ว่า
เราสองคนเดินไปคู่เซตหยอกกันไหม
เอาอีกแล้วมึงชวนคนอื่นเขาเซ็ตหยอกอีกแล้วน้อง
ไม่ก็คือว่าแบบหน้าหลัง
เขายอมมีอะไรอ่ะเขายอมมีปากแล้วเหรอ
ไม่มี
เขา
ก็มีมาเช
ถ้าเขามาไม่ใช่อย่าไปตีมูมั่วนะ
แล้วเขายอมเล่นอะไรอ่ะ
พี่น่าจะชุบเล่น AED
แล้วเราให้กอมูเล่นคู่เขายอมทำไมวะ
กูไม่กลัวเขาตีนะกูกลัวพวกเราตีกันเอง
ช่วยกันชุบ
ตอนนี้กูกลัว
ช่วยกันชุบไง เพราะว่าถ้าเกิดคนห้าวมันเยอะไงเราก็ต้องไม่ห้าวตามไงไม่งั้นเรามันเละ
ว่าไง
ได้ยินพี่
ว่าไงน้อง
อ้าวบอกผมไหมครับ
อย่าลืมเอาของใส่ช่องนะคะทุกคน
โอ้โหเกือบลืม
อ๋อ
กันชงก็ใส่ไหม
ไม่ต้อง
แล้วดูดเลยนะ
มันเหมือนจะดีอ่ะแต่มันไม่ดีจริงเพราะว่าคนเล่นอ่ะถ้าสมมติเจอไม้เจออะไรเงี้ยเองจะเป็นคนโดนเอง
รอแป๊บนึงครับ
เก็ตปะ
โอ้โห
ใช่
ฟิตจัดฟิตจัด
คืออาจจะ
ไอ้เหี้ย DK มันวิ่งแล้วมั้งป่ะเนี่ย
ถ้า4 ทุ่มแล้วคุณดีเคไม่มาให้สภาเอาตัวออกไปจากแถวนี้นะ
ใช่ใช่
ใช่ปะ
ไม่งั้นเดี๋ยวเผลอชุบเดี๋ยว
ให้นายกเตะเลยได้ปะ
เผื่อไปสองมาทันโอ้
ไม่ถ้าเกิดอยู่ๆแบบว่าไฟกำลังเริ่มต้นปุ๊บแล้วมันมาพอดีเลย
แต่แบบ
จะได้วิ่งเข้าไปเล่นได้
ไม่ได้
ต้องรอไฟ
มันจะห้าวเกินอย่างนั้นอะ
สมมติว่ามีปากฉลามมีสองคนกำลังแบบเซตเองเซตบอสอยู่เงี้ยเองก็ไปต่อยให้บอสรอดได้เดี๋ยว
ระวังระวัง
มาแล้วค่ะ
ว่าเลย
โอเคมาแล้วพี่
เอ้ยมาแล้ว
มาแล้วบอกนายกรีเลือดก่อน
โอเค
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
คุณดีเคพร้อมยัง
พร้อมครับ
คุณทีเคยังไม่พร้อมเลย
อ้าวแล้วเสียงใคร
แล้ว มาแล้ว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 ดีเกมาแล้ว
โฟกัสตัว damage นะโฟกัส
เอาอาวุธออกมาก่อน
ภาระเอสโกบาร์นะ
เอาอาวุธมา
เอาของใส่ช่องยังเอาของใส่ช่องยัง
โอเคเอาให้พร้อมใครไม่พร้อมก็แล้วแต่พวกมึงแล้วกัน
เรียบร้อยหมดแล้วนะ
ว่าไงครับพี่ดอส
พี่ดอนยังไม่พร้อมเหรอ
อย่าโดนลำกันเยอะนะครับ แบบว่าพยายามอย่าโดนลำครับถ้าเป็นไปได้
อย่าเหลืองคนเขาน้อยอย่าเหลือง
ขอแค่ว่าแบบขอแค่แบบโดนแทงตายก็ไม่เป็นไรครับ แต่อย่าโดนอีโมก็พอครับ
กดยังไงนะลืมไปละ
คลิกขวา spacebar
คลิกขวาอย่างเดียวครับไม่ต้องทำเลย
คุณพี่บี้
ไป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 
พร้อมครับพร้อมพร้อมครับ
เครียดเลยว่ะ
อยู่ในไฟเลย
เฮ้ยเขาเอาแล้วเริ่มแล้ว
ไม้ไปเลยครับนำเลย
หน้ากระดานเลยก็ได้นะ
ไปเลยครับเดี๋ยวพี่อยู่หลังเองพี่เล่น AD ไปนี่
หูดับเยี่ยมไปเลย
ไม้มาแล้วชนเลย
ไม้ชนตรงเลยครับ
ดูเขาจะ
ชนเลยชนเลยครับ
ชนเลยครับ ล่วงหนึ่ง
เฮ้ยโป้โดนว่ะพี่ผมใจครับผมใจผมใจครับใจ
ไม่ต้องชุบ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 
เหลือน้อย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 
ไปพอแล้วพี่เอง
จบจบจบเฮ้ยยัง
เดี๋ยวนุ่นเหลือริมนุ่น
ไม้ออกแล้วปล่อยปากเข้า
ปล่อยปากเล่นเลยครับ เออสวย
นั่นแหละครับ
สวย
ร้อยครับ
โหเฮียอุตส่าห์ใช้เพลงเนี่ยกู
เฮ้ยแบบทุกคนที่นอนอยู่ตรงขอบเหลืองอะคือแบบบั๊ก
ไอ้เฮียนี่
ใช่ใช่
ตื้นไม่ตื้น
กินกู
พอยอมไม่ตื้น
เมื่อกี้เสียแวบ
มีคนไม่ตื้น
พุ่งเข้ามา
ตื้นแล้ว
ขอบคุณครับ
เพื่อนนะ
เลือดใครเลือดไม่เต็มใครเลือดไม่เต็ม
ผม
เข้ากันน่ากลัวมากเลยคุณไม่กล้าเข้าเลย
ใครยังเลือดไม่เต็ม
เลือดไม่ลดเลยครับ
โอ้ยเล่นดีครับเล่นดีเล่นดี
เคลียร์เลือดได้นะ
ไม่ผมเล่นแล้วไม่ได้ยินใครเลย
ไม่เป็นไรครับ
เหมือนในเทรนนิ่งเลยนะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมครับ
เคลียร์นี่ OC หน่อยได้ไหม
ห้าพยัคฆ์พร้อมแล้วค่ะ
โจวาง
หูดับอีกแล้ว
ว่าอะไร
จีเล่นดีแล้วเมื่อกี้นี้
สวยบอสสวยสวยครับสวย
ใน
ไม้มาหน้ากระดานเลย
อ๋อยังอยู่
มึงจะไปไหนดอทมึงเล่นเน็ตที่ประเทศไหนวะเนี่ย
ผมเล่นเน็ตประเทศบางมดนะพี่
โอ้โหชนเลยครับชนเลยชนเลย
อ๋อเดินแล้วนี่หว่า
ซ้าย
โอ้โหไม้แรกสวย
เขาทะลุมาบ้านเราเยอะก็กลับมาครับ
ปากแทงกลางนะ
ล่วงครับ
เขาไปชุบไปเก็บ
ชุบปากตามไปหน่อยครับ ปากตามตัวชุบหน่อย
พี่ล่วงแล้วครับเรียบร้อย ห้าวจัด
อย่าแยกอย่าแยกอย่าแยกครบเบียร์ด้วย
เล่นคนเลยครับเล่นคนเลยไม่ต้องเน้นชุบก็ได้เล่นให้จบให้จบ
บอสเอาบอส
มารวมครับมารวม
ไปครับไป ปากไปปิดตัวชุบครับไปปิดตัวชุบ
แข็งให้พี่แบงค์
นาบีเข้าข้างดิ
ฝันทองโชว์กันหน่อย
สวย สวย
โอ้ใจเย็นครับใจเย็น
สวย
ขอพี่ถุยเชิดหน่อย
ใจเย็นครับใจเย็น
พี่แบงค์พี่ยังรอจังหวะสองเข้า
พี่ถุยเอาเลย
พี่ถุย เชิดหน่อย
เอาไอ้เหี้ยเอาเลยไม่มีใครเล่นเลยทีนี้
ปากหน้าหลังเลยครับ
ลุกขึ้นมาก่อนครับได้ลุกก่อนจะได้สนุก
เอา กดไม่ขึ้นแล้ว สวยครับสวย
ปากเข้าครับปากเข้า
อะไรวิ่ง4 คูณ 100
ไม้ออกแล้วปากเข้าครับ
พี่แบงค์
สวยครับเจ็บสวย
ว่าผมไม่ได้เชิญ
หรืออะไรอ่ะ
ใช่ใช่
พอยอเราเล่นคู่กัน
คู่กันไหม
ล้มคู่
เล่น AED คู่ไง
คนหนึ่งครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ถูกกระจกขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
เรามีเรื่องต้องเคลียร์กันว่ะพี่
ขอโทษครับขอโทษครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
ได้เล่น
จี้อะจี้อยู่ไหนอะ
ได้เล่นป่ะนี่
จี้อยู่ข้างหลังไอ้
คนละจี้
ถูกกระจกมีใครตกแมปไหมครับ
ขอบคุณนะครับ
โอ้โหไฟแรกเล่นอย่างไฟแรกเล่นอย่างดี
ไม่ได้ไม่ได้
ขอบคุณนะครับ
ถูกกระจกตกแมปคนนึงนะครับ
เราอยู่ครบหรือเปล่า
เลขกระเป๋าอะไรอะของเพื่อน
639ครับ
เฮ้ย
639ครับ
พี่บา
เฮ้ยมีมือ sniper ว่ะ
สวัสดีครับสบายดี
ดีครับ
ครับสบาย
ดี
อันนี้เขาให้ไปอย่างเนี้ย
เดี๋ยวเจอกันนะ
ใครอะโดน sniper เหรอ บอลโดน
ไปถ่ายรูปกัน
สไนมาจากไหน
เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันก่อนนะครับ
ถูกกระจกบอกเพื่อนที่ตกแมปให้กด ticket เลยครับ
ลาเล
กด ticket ครับครับ
อันนี้ชุบจริงหรือชุบหลอก
มันชุบหลอก
CPR CPR CPR
แล้วเขาเอ้ยคืนของใครอ่ะ
เดี๋ยวไปคืนข้างนอกก็ได้คืนบางนาก็ได้ไป
เอ้ยก็ต้องไปถ่ายรูปกับถูกกระจก
ไปถ่ายรูป
ไม้หลังทำไมตายก่อนเขาเลยอ่ะ
ไม่ก็โหปากทั้งนั้นเลยว่ะ
มีปืนมีปืนมีปืน
เนี่ยบันไดก็ไม่มี
บอสตรงนี้บอส
โอ้ยบันไดก็ไม่มีสักที
บอส บอสชิงหนีก่อนเลยอะ
โอ้โห
พอไปสู้เลยอะโอ้ยบอสคนละยิง
มาแล้ว
ดูเยอะดิ
หยุมมา
ไอหยุมหยุมเนี่ยดูเยอะ เดี๋ยวให้มันเป็นกลมๆหน่อยได้ปะ
เขาน่าจะนับตั้งแต่ก่อนเข้ามาแล้วเปล่า
เลยอะเอาแบบเป็นวงตั้งวงกลมแล้วหันหน้าออกอะเหมือนแบบกูเอาหลังชนแล้วอะเอาหลังชนฝาแล้วไอ้เหี้ย
ให้เขาแทงเข้ามาเหรอ
ต่อให้เขากี่คน
เปิดกระเป๋า
โอ้ย
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
ประมาณ5-6 คนครับพี่
จริงมี300ครับ
พี่มันเป็น
ครับ
สว่างได้
เดินทางมา
รออีก15คนครับแป๊บนึงฮะ
มันเป็นตอนกลางวันได้ปะ
ได้
คือผมกลัวว่าเอาเข้ามาแล้วในนี้จะไม่พอครับ
หลับตาแป๊บ3 2 1หลับตา
ทัวร์ถูกกระจกว่าไง
ทัวร์ลุงลี
หลับตาแป๊บนะ
ตาแป๊บ
ตาแป๊บ
เขาเต็มไหมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่ว่าน่าจะมีประมาณ18 คน ถ้าที่นับก่อนเข้ามานะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจ ว่าจริงๆแล้วเยอะแค่ไหน
คนที่ไม่ได้อ่านประกาศเราดูติเพนได้เลย เดี๋ยวมันมาแน่ติเพนนะ
มันไม่ทันได้อ่านด้วยซ้ำอ่ะ
แสงมันแยงเข้าไปในตา
โป้โป้
ครับผมว่า
ลำแบบลำอย่างเดียวเลยนะวันนี้
จัดไป
ฟ้อนเลยมาฟ้อนเลย
แต่มันวันนี้มัน
เต็ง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 
นาฏศิลป์เกรดสี่ไปเลยโป้
ได้
ปล่อยมันเลยปล่อยมันเลย
เอาอยู่แล้ว
ตัวฟรีมีก็ไม่มีประโยชน์
โอ้ยซาโจ้มาแล้วว่ะ
19เลยเหรอ19เลยเหรอพี่
โอ้โห
สว่างอะไรขนาดนั้น
19 คนโอเค
อ๋อคือซาโจ้จะบอกว่าซาโจ้ไปกับฝนว่างั้น
อะไรนะพี่
ซาโจ้ไปกับฝนว่างั้น
ขอลองเล่นแบบอยากเล่นไปไหมขอ
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องไม่เอาคนเราไม่มีอยู่แล้ว
ไม่เอา
ไม่เอามันน่าเกลียดเดี๋ยวเขาเสียทรัพยากรขึ้นคนมา
ไม่ใช่แค่เล่นเอามันนะ
อยากต่อเกตอเขาดีเกตอเขาดี
เขาอยาก
โอเคพร้อมไหมครับ
ไม่มีทาง
พร้อมฟังเนาะ
พร้อมครับ
โอเคครับ เรื่องกฎการอุ้มคนขออนุญาตอธิบายเพิ่มนะครับ คือถ้าอุ้มแล้วสวนทุกกรณีนะคะ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจขออนุญาตตัดสินเป็นเคส by เคสนะคะจะให้เชิญออกหรือยังไงเดี๋ยวกรรมการเข้ามาไกล่เกลี่ยแต่ว่าห้ามตอบโต้ทุกกรณีเหมือนเดิมนะคะ ห้ามต่อย ห้ามฟาดเด็ดขาด ยกเว้นที่จะวางศพก่อนนะครับ แฟชั่นห้ามใส่ทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าใส่อยู่นะว่าให้ถอดออกรองเท้าถ้าไม่แน่ใจว่าเป็นคู่ที่สภากำหนดอนุญาตให้ถอดรองเท้าเล่นได้นะครับ แล้วก็ขอบสนามไม่อนุญาตให้ปีนขึ้นไปชุบเพื่อนปั๊ม AED หรือปั๊มเพนห้ามเด็ดขาดนะครับ
โชว์พลังไม้
ตกแบบนะครับ มันจะมี
เอาจริงนะครับ
ขอบสีเหลืองอยู่ตรงนั้นนะคะ
ผมว่าไม่ค่อยได้เฉิด ผมเป็นไม้เปิดแล้วผมตายก่อนบ่อย ผมจะได้เล่นก็ต่อเมื่อมีคนชุบผมได้อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าผมจะพยายามครับอันนี้เขาคนเยอะกว่าเรามากๆเลยนะ
อาวุธทุกกรณีนะ
จังหวะเข้าน่าจะแบบโดนไม้ประสานอะไรเงี้ยแต่ต้องรอดูนะครับ
ให้ปล่อยเพื่อนไว้ที่พื้นไม่ต้องอุ้มนะครับเดี๋ยวแอดมินจะรีให้ ปุ่มปล้นเราเปลี่ยนจากปุ่ม G เป็นปุ่ม K นะครับหวังว่าทุกคนจะไม่กดไปโดนนะครับ ตอนนี้ขอให้ทุกคนถอดรองเท้าคนละ2ทีเพื่อเคลียร์ emote แล้วก็ control 1ทีครับ control 1ทีนะครับ ลุกนั่ง โอเค เคลียร์ emote เรียบร้อยนะครับ มีใครที่
บอส
มีใครมีข้อสงสัยอะไรไหมครับ ไม่มีนะครับ โอเคครับ ขอให้ทุกคน
มันต้องมีวันของเราใช่ไหม
เพื่อเตรียมพร้อมการเริ่ม fight นะครับ
เอาจริงนะครับจำนวนคนเราอะตอนนี้เราอันดับ8อยู่นะ อันดับ8ร่วม3แก๊งมั้งครับ ซึ่งจำนวนคนเราอะถือว่าดีมากแล้วเพราะเราคนน้อยกว่าชาวบ้านเขาเลยแต่เรายังได้ที่8นะ
ไฟแรกเอาจริงเลย
แต่ชนะแค่2เกมมันได้ที่8แล้ว
ใครมาอุ้ม
แต่ว่ามันเท่ากันไงครับมันเท่ากันหลายแก๊ง
สาวสเตอร์
ลำให้สุดนะวันนี้
ลองตีดูก่อนลองตีดูก่อนไป
เขาลองลำดูลองลำไฟแรกดู
แม้แต่วันแรกๆเราไม่ค่อยพร้อมแล้วก็
การลำไม่ได้
ว่าไงครับ
ยังตัดสินใจวิธีเล่นไม่ค่อยได้เพราะว่าวัน Infinite จริงๆจริงๆอาจจะสู้ได้
ให้มาลงก่อนมาลงก่อนมาพูดใกล้ๆหน่อย
อ่ะเมื่อวานเจรู้สึกว่าเราถ้าไปดูย้อนกันเนาะมันจะแย่เพราะฉะนั้นวันนี้สั่งไฟหน่อยว่าต้องไปทางไหนถ้ามันเงียบๆอ่ะมันจะไม่รู้เลยว่าสนใจแต่เล่นแต่ตรงหน้า
คือเราที่เราแยกเมื่อวานมันแยกเพราะเราไปชุบ
ใช่
ไม่แต่เวลาเล่นอ่ะบอกหน่อยว่าไปทิศไหนกันบ้างอะไรเงี้ยมันเงียบแล้วมันก็ดูแต่ตรงหน้าเราอ่ะ
ใช่ครับ3วันท้ายคือหวังคะแนนยากครับ
อย่ากดชิปนะเดี๋ยวคนตามไม่
แต่ว่าอาจจะมีแก๊งอื่นที่ได้ใช่ไหมล่ะ
ชิปเวลาจะพุ่งเข้าไปเนี่ย
ประมาณ 10 เมตร10 เมตรจะตีกันแล้วนะ
แต่มาแค่นี้ก็ดีแล้วครับดีมากแล้ว
เราเล่นเหมือนเดิมนะเราวิ่งชนเหมือนเดิม
เหนือความคาดหมายอยู่นะครับ
ฟังคำสั่งก่อนจะให้ใส่อะรับส่งเล่นเหมือนเดิมนะ
ปากเหมือนเดิมนะขวานะ
ปากเหมือนเดิม
อย่าหูดับนะอย่าหูดับ
อย่าหูดับ
หูดับตับไม่
พร้อมยังจะได้บอกสภา
ถ้าสุดท้ายอ่ะที่บอกว่าให้ปากที่ถ้าเกิดเขาเหลือน้อยเหลือคนเดียวใช่ปะที่รักบอกว่าปากเล่นอ่ะพี่รักขอได้ไหมแบบพี่ใคร
เกินความคาดหมายครับ ครับคือตอนแรกคิดว่า
แต่ใช่ปะเอาคนแน่ๆ
เราน่าจะอยู่ท้ายเลยอะตอนแรกคิดอย่างนั้นจริงๆนะท้ายแบบท้ายสุดๆอะไรเงี้ย
พร้อมยังได้บอกสภา
กูเมะเป็นคนแรกเลย
เพราะจำนวนคนเราสู้ใครไม่ได้เลยครับ
เด็กจี้เด็กจี้
แม่งมองกูโบจัด
แต่ว่ามันก็ยังมีแก๊งที่คะแนนเท่ากันผมยังไม่รู้เลยว่าเขาจะตัดสินยังไงถ้าอันดับ8มันเท่ากันหลายคนเนี่ย
พร้อมแล้วครับ
แต่ว่าใน3วันที่เหลือผมว่าน่าจะมีสักแก๊งหนึ่งที่ได้เจอแก๊งที่สู้ไม่ยากมากแบบจำนวนคนน้อยอะไรเงี้ยน่าจะมีบางแก๊งได้เจอซึ่งเขาอาจจะแซงเราขึ้นไปแล้วดันลงมาครับ แต่ว่า มันก็โอเคแล้วเพราะว่าถ้าเราได้อยู่อันดับ8เราต้องไปต่อใช่ไหมมันก็จะเหนื่อยหรือเปล่า
พร้อมยังพร้อมแล้วบอกเขาเลย
เอาของใส่ช่อง
พร้อมแล้วบอกสภาแล้วสภาพร้อมแล้วนะ
ทรัพยากรก็เสียเยอะด้วยใช่ไหมถ้าไปรอบ8
สภาน่าจะยังไม่พอ
เอ้ยเหมือนเมื่อวาน
ไอ้คำว่าชนตรงอ่ะคือถ้าเขากูมาตรงไหนเยอะๆคือชนไปตรงนั้นนะ
แค่ตรงกลางใช่ไหม
ใช่ชนไปเลยตรงตรงอ่ะ
ชนเว้ย
เต้นมาไม่ดีเขาก็มีสิทธิ์ฟาดกันเองเหมือนกัน
ใช่
เอ้ยใครดู TikTok อ่ะ TikTok ไหมนี่ มูมาฟูโน
ค่ะแล้วเขาปาดเพื่อน
อะไร
เขาจะต่อให้เราว่า
เดี๋ยวดิ คนหนึ่งผมก็เอา น่าจะมีกิจกรรมแบบ12 12อะไรเงี้ย
แต่เขา
ก็มีไปแล้วไงมีไปแล้ว
เขาถามทำไมถึงต้อง12 12
ก็เพราะว่าผมมี12คนครับใช่แกผมมี
<laughs>
พี่ถุงหลับปะเนี่ย
สู้ใช่ครับเราก็ทำแล้วที่เราทำได้อะไรเงี้ยครับใช่ มันก็ดีนะเพราะเรามองอีกแง่หนึ่งอะถ้าเราคนเยอะมากๆแล้วเราแบบ แพ้อย่างเงี้ย
แค่3คน
เราก็อาจจะรู้สึกว่า กดดันหรืออาจจะมีคนในแก๊งที่แบบไม่สบายใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยถ้าเราคนน้อยมันก็ยังแบบทำใจยอมรับได้ครับว่าแบบ เราแค่เล่นให้สนุกก็พออะไรเงี้ย
วันนี้เจ๊จะไม่เข้าหาถุงเลย
มันก็มีมุมที่ดีใช่ไหมบนเรื่องที่มันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เขาเดินมาเขาเดิน
ไม้วิ่งไปดิไม้วิ่งไปดิไม้วิ่งไปดิ วิ่งไปเลยไม้ชนไปเลยชนไปเลยไม้ชนเลย
ชนเลยครับ
ชนเลย
ชนเลยครับ
อ้อมอีกปากอ้อมอีก
เจล่วง
ล่วงหนึ่ง
เจล่วง
ค่อยๆเล่น
ไตครับผมไตผมไตครับผมไต
โอ้ยเอาไปด้วย
ผมไตครับไต
ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ
เฮ้ยเมื่อกี้ตัวเด้งอะไรอ่ะเหมือนจะไม่โดนแต่โดน เหมือนจะไม่โดนแต่โดนอ่ะ
พี่เอง
ผมได้2คน
ไม้ออกแล้วปล่อยปากเข้าไปเลย
ปากเล่นเลยครับ
ผมนึกว่าผมไม่ตายนะเมื่อกี้เนี่ยตัวปิว
น้องเข้าผิดจังหวะ
ลืมเมื่อกี้ลืมกดการ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ลำ ยังไม่ทันเลยเจือก
ลิ้นเหลวไอ้พี่เด็ดสุกี้นนอ๋อโอเค ของเราเราเจอวันแรกตึง กับเนี่ยวันท้ายๆตึง
ใครถีบผมใครถีบ
ปล่อยจอยดีกว่า
ไม่ใช่ผมครับผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อกี้
มันเยอะเกินมันเยอะเกิน
กี่วิคะ
ปล่อยจอยดีกว่าปล่อยจอยดีกว่า
ผมโด นถีบแล้วผมโดนขี้เลยอ่ะเพื่อนเราเนี่ยแหละ
ผมได้สองคนมาโทษที
รอบนี้ปล่อยจอยเลยงั้น
เล่นอิสระเลยมึงจะวิ่งยังไงมึงวิ่งกันไปเลย
ตายเลย
W
ก็คือวิ่งเป็นก้อนเหมือนเดิมแหละแต่สู้เองก็สู้ไปเถอะ
โดนเพื่อนถีบ
พร้อมครับ
โอ้คำรามแบบโป้
มันไม่ไหวว่ะมัน
เดินไปเขาไหมเดินไปเขาไหม
เสียงดังเสียงดังหน่อยเสียงดังหน่อย
เดินก็ได้เดินก็ได้
ใช้เสียง
เดินไปเลยเดินไป
ใช้เสียงได้ปะใช้เสียง
เดิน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 
เฮ้ยต้องมีซาวแท็กประกอบป่ะจังหวะเนี้ย
น่ากลัวน่ากลัวน่าถอยหลัง
ไป
ซ้ายโอ้โหไม้แรก
เฮ้ยไม้หักซ้ายไปไม้หักซ้ายไป
เขาทะลุมาบ้านเราเยอะก็กลับมาครับ
ป่าเตะกลางนะ
พี่ล่วงแล้วครับเรียบร้อยห้าวจัด
เอ้ยอะไรอ่ะเอาเลือดหมดเอาหรือปั๊ม
ไม่ต้องเน้นชุบก็ได้เล่นเล่น
ได้สาม
จบให้จบ
มารวมครับมารวมมารวม
ไปครับไป
ลืมปั๊มเลือด
ป่าไปปิดตัวชุบครับ
ลืมปั๊มเลือดไม่โดนขวานฟันตายง่าย
ๆนาบีเข้าข้างดิ
ๆผมเสียใจไม่เป็นไรถือว่าประหยัดทรัพยากรแต่ว่าถ้าได้เล่นก็สนุกดี
พี่ตุ๋ยเอาหน่อยพี่ตุ๋ยขอให้พี่ตุ๋ยเชิดหน่อย
ผมไม่คืออย่างนี้ เมื่อกี้เนี้ยผมเพลินมากผมโฟกัสกับการตีใช่ไหมครับแล้วแบบผมโดนคนอื่นตีแบบว่าคนละนิดคนละหน่อยเงี้ยแล้วผมลืมว่าแบบมันค่อยเลือดมันค่อยๆลดอ่ะ <laughs> แล้วผมลืมดูเลือดตัวเอง
ลุกขึ้นมาก่อนครับให้ได้ลุกก่อนจะได้สะดุก
เอากดไม่ขึ้นแล้วสวยครับสวย
อะไรวิ่งวิ่ง4 คูณ 100
สวยครับเสียบสวย
ใช่ใช่
โอเคแล้วโอเคแล้วผมสบายใจแล้วอย่างน้อยได้ตี
คู่กันไหมเล่น AED
นะครับ
คนหนึ่งครับตกแมปคนหนึ่งถูกกระจก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ
โทษครับขอบคุณครับ
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
ถูกกระจกตกแมปคนนึงใช่ไหม
จี้อยู่ไหนอะจี้
จี้อยู่ข้างหลังนี่
คนละจี้
จี้
ถูกกระจกมีใครตกแมปไหมครับ
จักร จี้
มีป้าใครตกแมป
ไม่ได้อยู่ปะ
ใช่
ไม่น่าตกไม่น่าตก
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่น่าตก
ไหนพี่กัดอ่ะ
คนนู้นครับคนนู้น
อ๋อ
หมูครับไอ้หู
ใช่หายไปนานเลยพี่คน
กระเป๋าอะไรของเพื่อน
นี่ครับคนนี้คนนี้
พี่กัด
639ครับ
พี่บาว
สบายดีไหม
ครับสวัสดีครับสบายดีไหม
ดีครับ
ครับสบาย
สบายดี
ไปยังอ่ะ
สบายดีครับพี่เฮ้ยรอจังอะเดี๋ยวนี้
ไปได้คุยกันดีกว่าปะ
รอจังอะเดี๋ยวนี้
เจอกัน
ไอเดี๋ยวเจอกันนะ
เจอกันพี่เจอกัน
เดี๋ยวไปเจอกัน
ถ่ายรูปอะ
ได้ครับ
ถ่ายรูปเหรอ
ไปเขาถ่ายข้างนอก
ถ่าย
เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันก่อนนะครับ
ถูกกระจกบอกเพื่อน
ไม่ได้ขึ้นมาก่อน
ให้กด ticket เลยครับ
ไม่ได้ตีใครเลย
กด ticket ใช่ไหมคะ
ครับครับกด ticket
ชุบจริงหรือชุบ
ไม่ได้ไม่ได้
คนไง
ทำไมเลือดไม่นี่เลยวะ
เดี๋ยวไปคืนข้างนอกก็ได้คืนบางนาก็ได้ปะ
เมด้าปะเก๋า639
ผมคาใจสุดๆไปเจอกัน training ครับ
เยอะเหรอ
ยังไม่ทันเล่นเลย
ยังไม่ทันเล่นเลยแทงไปคนเดียวเองอ่ะ
จักพี่พูดเลยนะ ยกแรกพี่ได้2ยก2พี่ได้3ว่ะฮะ
ยกแรกผมไม่ได้สักตัวผมโดนเพื่อนถีบแล้วผมโดนเขาขี้ยกสองได้ประมาณ2หัวมั้งแค่นั้นแหละ
เอาไม่ได้ครับ
กูแทงตายไปคนนึงว่าไงยกแรกยกสองไม่ได้เล่น
สองยกกูคนเดียว
ขิงด้วยขิงด้วยไปไงขิงด้วย เอาคุณถุงไปไหนอะ
ช่วยโป้ไปขึ้นที่ว่าไงอะ
คุณถุงไปไหนครับออกไปแล้วเหรอคุณถุงออกไปแล้วเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไปแล้วครับ
อ๋อเขาหายอ่ะ
ไม่ได้เหรอเดี๋ยวเขาดึงให้
แล้วพี่ถุงอ่ะ
แล้วมะ
พี่ถุงตรงแมปด้วยปะเนี่ย
สวัสดีครับน้องน้ำข้าวครับสวัสดีมากๆครับ ไม่ได้ stream นานเลย
เพื่อนมา
เฮ้ยมันโดดยากโดดเย็นวะ
คือปกติไม่ได้ stream ไง ก็ให้ไม่ได้ stream ไปใช่ไหมเราก็อยากให้คนไปดูน้องเยอะๆอยู่ละ